เป็นพี่เลี้ยง
ต้นหยัง
ครับสวัสดีครับ
เป็น
มะขามแปร
พ่อแม่พี่น้องครับ
พี่เลี้ยงผักหวาน
จ่าหลอยคนมักเลาะมื้อนี้
ต้นมะขามเปียกนี่เป็นพี่เลี้ยงได้ดี
พามาเลาะอยู่ที่ไร่ชลยานะครับ
ดีกว่าต้นลำไยแล้วว่า
อยู่
นำโชค
เขตอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ มาชม เกษตรพอเพียงพี่น้อง
ให้ขึ้นใจโฉดมาต้นแล้วโต
เป็นเกษตรผสมผสานครับ นี่ละ
เราไม่ชอบตัวเองมันเสียว
ก็ มีหลายอย่างเนาะที่เพิ่นปลูกไว้ นะครับ อันนี้ก็บาวิทยานะครับ ลูกไส้หลาหน้าให้เดียว
สวนหกหกฝนตกแล้วหก
ครับ นำทีมนะครับ มากัน
ตัดหญ้า
มาส้มสะออนได้ต้นผักหวานเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ชะออนผักหวานเนาะค่ะ
นี่
เพราะว่านี่งาม
เห็นปะ นี่ต้นผักหวานนะครับ
ขายบ่แบบ
หลายต้นเด้ ต้นนั้นก็แม่นนั่นเห็นแต่ยอด
ขายบ่
นะครับ
อันนี้ตั้งหูดใบออกบ่ครับ
นี่ อันที่คุณลุงเพิ่นชี้อยู่นี่ก็แม่นครับ
ใบ น้ำขึ้นแล้วก็มาเฮ็ดออก เลิกงานมาแล้วก็ หาเห็ดของเราล่ะ
ครับขออนุญาตครับ คุณลุงเอียงครับชื่อ
ผมไม่ใช่ครับ
คุณลุงวิชัยนะครับนะที่ ดูแลสวนอยู่นี่นะครับ โอ้หลายต้นไม้มีหลายอย่างสะอ่อนครับ
เพิ่นมาจากสายจากวัฒนธรรมจังหวัดเลิกงานกันเลยส่วนกันมา ก็อยากเห็นคือเพิ่นเขียนในเฟซในหยังเพิ่นหาได้
ยอดแค่กะ สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ก็ตะนึ่งใส่ปลา
หนึ่งใส่ป่าเด้อนี่เด้อคักปานหยังครับ
ปลอดสารพิษ ความสุขเด้อ
นี่
เนี่ยผักหวานเรา
มะรุมผักอีหุ่มพี่น้อง
เนี่ยมันสิใหญ่
สุดยอด
เออ
นี่
เพิ่นเอาแม่กกแค่ก็ได้เนาะ
อ๋อเพิ่น
ที่เลี้ยงมัน
สังเกต ต้นผักหวานเพิ่นนะครับเพิ่นสิทดลองปลูกหลายอย่าง
เพิ่นใส่ปุ๋ยหยังคะลุงเนี่ย
นะครับอยู่ทางนี้พี่น้อง อันนี้เอาต้นลำไยนะครับ นี่ต้นลำไย เป็นพี่เลี้ยงผักหวานนะครับ นี่ผักหวาน ใบมันดีนะครับ ยิบมาเบิ่งนี่ใบกรอบดีขนาด
ต้นอะไรเนาะคะเนาะ
นะครับ แสดงว่า อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็อีกต้นหนึงนะครับ ที่เป็นพี่เลี้ยงผักหวาน นะครับ เพื่อนก็เอาต้นแค่พี่น้อง
ต้นแค
ห้าค่าด้วยได้ดีก็ได้
นี่ ถ่วมหัวอะไรพี่น้องต้นนี้
สามเจ็ด
ครับผักหวานนะครับ
ต้นมะขามแปร
เอาต้นแค่เป็นพี่เลี้ยง
ต้นมะขามแปรด้วย
มีมะขามเทศน้ำนะครับ เป็น
อืม
ต้นพี่เลี้ยง
ตอนใบเบิดแล้ว
ครับนี่น้ำมันนี่โอ้มีแต่ผักหวานด้วยนี่
โอ้
ในทอนี่แม่นเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือความสุข
ต้นผักหวานทั้งหมดนะครับ อยู่ในทอนี่
ความสุขความสุขโอ้ หักนี้ พวกหนูหักกำลังเริ่มปลูก
นี่พี่น้องโอ้นี่เพิ่นตอนไว้
แต่ว่า
มะขามเทศเด้อมะขามแปรบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเบิ่งหากมันอู้สะอ่อนครับ นะครับ
บ่ใส่ก็หลาย
พิลึกพิลึก สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งหมองอื่นต่อนะครับ
ปุ๋ยขี้งัวหรือปุ๋ยขี้ควายคะลุง
ทั้งขี้งัวทั้งขี้ควาย
ผสมผสานนะครับ เกษตรผสมผสาน นี่แหละ มีโอกาสผมก็อยาก เฮ็ดแบบนี้แหละกำลังมาเบิ่งเป็นไอเดียนะครับ ไป ครับพี่น้องในไฮ่เนาะในสวนเพิ่นก็สิมี นะครับ มีคติธรรมมีคำคมนะครับ ไว้ ถ้าเป็นแรงบันดาลใจ แรง จูงใจในการใช้ชีวิต นะครับ อันนี้มันก็สิกลับหัวจักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมถ่ายกล้องโทรศัพท์ใช้กล้องหน้านะครับ อยู่ตรงไหนมันจะสุขมันก็สุข อยู่ตรงไหนมันจะทุกข์มันก็ทุกข์สุขหรือทุกข์อยู่ที่ใจนะครับ ไม่ใช่สถานที่เด้อพี่น้อง แนวนี้แหล้วโอ้ยคัน จ่าหลอยได้มาอยู่จังซี่มันก็ สุขเบิดปีแล้วพี่น้องมันบ่มีดอกทุกข์คิดว่านะครับ เอ้านั่น ลูกน้องนะครับต้อนรับลูกน้องเพิ่นต้อนรับ อันนี้นะสิเป็นมะขามพันธุ์ใหญ่ นะครับ เบิ่งจากใบนะครับ อันฟักเฮา2 นิ้วนั่นเนาะแต่ว่าแค่เขาเอิ้นพันธุ์หยังดอกนะครับ ไปเลาะไปเรื่อยๆหลายโอ้หลายหลายหลาย นี่มีฮอดอันนี้เด้อ เขากำลังบูมๆกันนะครับ หมาก บักเดือไง
เรือกำลัง
บักเดือฝรั่งนะครับ ลืมข้าวนะครับ ลืมซื้อ นี่เขากำลังบูมๆกันนะครับกำลังฮิต
เจ้าของสวนเพิ่นกำลังมา
นี่พี่น้อง มันสิมีรสหวานแม่นบ่ครับอันนี้หมากสุกมัน
แซ่บแล้วครับนั่นเด้สุกแล้วได้กินมื้อกัน
ซิมได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับกิน
โอ้ขออนุญาตด้วยครับ นี่พี่น้องเด็ดจากต้นเลยครับ
ถ้ามันเป็นยางนี่แหละไม่
เด็ดออกกับยางยังนั่นอยู่ ซิมพี่น้องซิมสดๆเลยนะครับ ปลอดสารเคมีครับ แบบออร์แกนิก
โอ้ยบ้านเราอยู่
หวานอีหลีเด้
บ่เชื่อ
หวานพี่หน่อย
บ่เชื่อ
อีหลีครับนี่เอานี่ผมกินเลยเนี่ย
หวานนุ่ม หวานนุ่ม
มะเขือ
บิมาบิมาบิมา
หวานนุ่ม <laughs> อดใจบ่ได้ครับอดใจบ่ได้
บิมาบิมา
ลองเบิ่ง กันสิว่าผมกี่ตัว
อืมอืมอืม ครับครับครับ
ขออนุญาตขออนุญาตยุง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 
ยุ่งหลาย ฝนตก
แห้งตัดผมมาใหม่ๆนะครับ หัวหลอนๆ <laughs> แซ่บพี่น้อง เด็ดจากต้นเลยเด้ครับนี่
อืมครับครับ
นะครับ หมกเดือฝรั่งเพิ่นว่าหมกเดือใหญ่ กำลังบูมกันนะครับ อันนี้ ดาวอินคา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา มาบุกรุกเพราะว่าเห็นในเฟซแล้วอดใจไม่ไหว
สวัสดีครับ
บ่
ครับ
ขึ้นเลยกระเสียบแล้วขึ้นเลย
ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่ง
กระเสียบเลย
เพราะว่าผมได้มา
ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ
กระเสียบ
ที่หางาอยู่บ้านผมเสียบไป
ที่อยู่ ไร่เพิ่นนะครับ
เออเสียบเลยเสียบเลย
กะ
โอ้ครับ
เสียบเลย เออ
นี่ครับ
อันนี้ก็ดาวอินคา
ต้ นหยังก่อครับ
สุพรรณิกา
สุพรรณิกา
สุพนิกาดอกไฟคำ
นะครับ
เออดอกไฟคำ
ดอก หรือดอกฝ้ายคำ
ดอกไฟคำ
อันนั้นก็สะเดาดำ
นะครับ ดอกสีเหลืองๆนั่นนะครับ
สรรพคุณอ่ะสุดยอดโอ้มีสะเบาสะเบาสะเดาดำ
ผู้ใดอยากได้ไป ปลูกหน้าบ้านนะครับ อยู่หน้าบ้านก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับต้นละ50 บาทครับพี่น้องถึกๆนะครับ
ดอกมะเร็งชั้นยอดนะแต่ว่ามันขมนะ
นี่
ขม3 เท่าเลย
สุดยอดนะครับ เพิ่น
แต่ว่าคนต้องการนะเพราะว่าแล้ว
ในช่วงนี้ก็ถือว่าอยากขาดตลาดอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าช้ำกิ่งแทบบ่ทันนะครับ
คนสั่งตลอดนะ
คันผู้ใด
สะเดาดำไหมมีสะเดาดำ
อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้ให้เนาะ เดี๋ยวก็โทรมาติดต่อเอานะครับ พี่น้อง
อันนี้ที่ตัดลงเพราะว่า หัวมันหก เราเข้าช่ำเอาตัวนั้นไปช่ำ
ตัวที่เสียเข้ามาเอาครับ
ปกติบักพริก ยามฝนจะเป็นโรคกุ้งแห้งนะครับ อันนี้งาม นะครับ เพราะว่า เพิ่นปลูกไว้หมองละต้นสองต้นนะครับ กระจายไปก็เฮ็ดให้ลดการเป็นโรคเนาะ นะครับ โอ้ย ยุงกัดหัวหล่อนพี่น้อง <laughs> มายามฝนเนาะ ยุงมันเลยหลาย
ไปนี่คือว่าหก
นะครับ
ใหญ่มันเกินหาหกต้น โตมันจะออกนอดี
ไปเบิ่ง
แล้วที่นี่
อีกชนิดหนึ่งครับพี่น้อง
นอนเข้ากิ่งนอนใส่
หมากสีดานะครับ
กิ่งนอนใส่แล้วเอาพวกนี้ปก
นี่กิมจู
และที่สำคัญ
ครับเพิ่นก็ห่อไว้ อยู่นี่ก็ประมาณ
ตัดข้ามขาย
20 กว่าต้น นะครับนี่กิมจูกิมจู
อย่างหน่อยก็ 20 บาทขึ้นคนแย่งกันบางคนสั่งเป็นร้อยๆคนแต่ว่าผม
นะครับ ได้ตาแน่จักหน่อยก็อดเอาเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็สดๆเลยมันเป็นไอ้มันเจอฝนมันขึ้นต่อเครื่องแต่
ครับมาเบิ่งอีกอันหนึ่ง ครับไปสิพาไปเบิ่ง ครับพี่น้องทางผมนี่ก็เป็น ไผ่ กิมซุง นะครับไผ่กิมซุง ในช่วงนี้ก็กำลังฮิตคือกันนะครับ ใน เรื่องของการเจาะเอาน้ำเลี้ยงนะครับ เป็นเอาไปบริโภคนะครับ เอาไปกิน เนาะแล้วก็ นอนะครับ เอาไปแกงนะครับแซ่บมีรสหวานนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ รอบๆนะครับ ประมาณ40 กว่าก่อนะครับ รอบบริเวณริมรั้วนะครับ ริมรั้วบ้าน โอ้สะอ่อนเพื่อนพี่น้องเลย นะครับ นี่อันนี้ก็ผักขานะ ผักขาก็ตัดยอดขายนะครับ ไป ขายน้ำตลาดน้ำหยังก็โอ้ยสุดยอดพี่น้องเลย เบิ่งโลดเบิ่งโลดเบิ่งโลด สิพาไปเบิ่งไก่ไข่บัดนี้ไก่ไข่เด้อพี่น้อง ครับพี่น้องฮอดแล้วไก่ไข่ เพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงหลายนะครับ สังเกตนะครับ สิ่งที่จ่าหลอยพาไปเบิ่ง นะครับทาง ผู้พันเพิ่นก็บ่ได้ เฮ็ดอย่างละหลายนะครับ อาศัยว่าเกษตร แบบผสมผสานอย่างละเล็กละหน่อย นะครับเฮาบ่ต้องไปเน้นพืชเชิงเดียวเกษตรเชิงเดียว นะครับ เพราะว่าหยังเพราะว่ายาม ฤดูกาลยามหยังมาปุ๊บนี่ กลไกการตลาดนะครับพ่อค้าแม่ค้านะครับ คนกลางเขาก็สิพยายามที่จะ กดราคาลงนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เขาได้กำไรนะครับ แต่อันนี้เขาบ่ต้องส่งพ่อค้าคนกลางก็ได้เพราะว่าเขาปลูกหน่อยนะครับ แต่เขาอาศัยขายในชุมชนกับเบิดได้ นะครับนี่อันนี้ก็ต้นแค่นะครับกับประมาณ 30-40 ต้นบ่หลายนะครับ ไป โอ้นี่ เป็นสวนบักฮุ่งพี่น้องสวนบักฮุ่ง
ปวดฟันนี่กินเลยเราไปวัดหา
บักฮุ่งบักฮุ่ง นี่ต้นบักฮุ่ง อันนี้ก็สวนบักฮุ่งหลายนะครับ
แซ่บปะ
เพิ่นก็สิปลูกบักพริก
แกง่วง
เนาะบักพริกอยู่ ตามร่องนะครับ
ตามคนนี่มีแต่ผักหวานนะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
โอ้นี่แม่ยังก็จะไอ้เบาวิทยา
มะม่วง มะม่วงหาวมะนาวโห่ครับ
มะม่วงหาวมะนาวโห
ปวดฟันนี่กินไม่เกิน5 นาที
รีวิวดู จักบาทดูแซ่บบ่ อือหือ แซ่บหรือสม
ตาหวาน
สมแซ่บ หวานตานะครับหวานตาเบิ่งดูซิมเบิ่งดู
แซ่บแซ่บ
ดู butternut เนี่ยพูดได้เพิ่งเคยเห็น butternut เนี่ย
อือหือ คักอีหลีพี่น้อง
จี๊ดเลยค่ะ
เอ้ยซิมเบิ่งดูรีวิวรีวิว อือหือ
จี๊ดค่ะจี๊ด
สวงเลยอยากนอนนี่สวงเลย
butternut บ่มาเบิ่ง
สวงกันเลยทีเดียว
ที่จริงตอนนี้เป็นของอบรมของคน
จี๊ด
เอื้อยอีกคนนึงมาหานะครับ อันนี้มาในทีมงานพากันมาก่อนนะครับ มารถคนละคัน
butternut
นะครับ
ปาด เข้าขุดดินลงแล้วก็เอาพวกเนี่ย
ครับ
เศษกิ่งว่ากิ่งควายใบมงใบไม้เซลปุ๊บแล้วเขาก็ปาดก้นมันครับสมมติก้นมันยาวๆเขาปาด1
อืม
ใน 3
ครับ
เอาถุงดำออกแล้วก็ตั้งไว้ แล้วหากมันจะไป
อืม
หากมันจะไป
มันบ่กระทบกระเทือน
อืม
มันบ่ได้กระทบกระเทือนกับหากมันนะ
หากความเด้
แล้วที่สำคัญคือเบามันบ่แตกเนี่ยเบามันบ่แตก
ครับ
ห้ากระบอกห้ากระบอก
เฮาตัดก้นทางใต้มันซื่อๆแมันบ่ครับ
คือปาดก้นไอ้จังหวะปาดก้นเฮาเนี่ยปาดก้นเฮาใหญ่มันโดนหลากมันนะ
อันนี้ พี่เค้กบ่อยากได้บ่เม็ดเบี้ย
ครับ
เอากรรไกรกรีดปึ๊บแล้วก็เอาถุงออกแล้วก็ตั้งไว้
ผักหวาน ถ่ายรูปส่งไลน์ไปให้เรา
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้ขายดีๆเนี่ย
พี่เค้ก เห็นพี่เค้กอยากได้ตัวนี้มันดู
ต้นจะใส่ถุงเท่าไหร่เนี่ย
มีคนจองเมื่อไหร่ครับนี่
ยังอันนี้10 บาท
เบี้ยผักหวานพี่น้อง
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยเขาเอาไปหมดแล้ว
ต้นละ 10บาท 10 บาท
ไอ้ตัวใหญ่3 ต้นร้อยเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้ว
โอ้ โอ้
กำลังงาม
นี่นะครับ
นะพี่น้อง
สนใจแล้วมัน
อันนี้ก็
เบี้ย
ตาสะอ่อนเพิ่นอีกแล้ว
พี่เค้กก่อน
นะครับ
เอาทำบ่
อันนี้พี่
เค้กอยากได้
พี่ที่มานะครับ มาเอิ้นหาพี่ติ๊กทักทายหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่ได้มาเบิ่งสวนไร่ชลยา
ครับ
อยู่ข้างหลังเทคโนเข้ามา
เทคโนโลยีภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ประมาณ 500 เมตร แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆ จะมีแทงน้ำสีน้ำเงิน
ครับ
อยู่ตรงนี้
อยู่บ้านโคกสว่าง
เออมาหาเบิ่งเบี้ยผักหวาน
ตำบลธาตุเชิงชุม ครับ
มาหาแนวกิน
<laughs> มาหาแรงบันดาลใจ ครับนี่เบี้ยหลายอย่างเลยครับ อันนี้ก็เป็นมะขามเทศเนาะเห็นบ่พี่น้องที่ผมบอกว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับ เพิ่นเฮ็ดอย่างละหน่อย เพิ่นอาศัยที่จะขายเบิดนะครับ ก็คือแบบให้มีรายได้ทุกวันนะครับบ่ต้องเน้นหลายนะครับหยิบอันนี้อันละ5 บาท10 บาทนะครับ20 บาท แต่ว่ามันหลายอย่างร่วมกันนะครับ นี่คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพิ่นเป็นนายทหารผู้ใดครับ พี่น้องเพิ่นก็ยังมาเฮ็ดแบบนี้นะครับ น่าสนใจเด้
ไหมเบี้ยละ10 บาทส่งรูปไปให้ดูแล้ว
โอ้ขั้นหัวหลอน ยุงกัด ยุงกัดหัวหลอนโอ้ยนี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับคุณเข้าไปบักหลายหนึงนะครับ เป็น
อันนี้
หกหมากเจ็ดหมาก
ยืมเงินหน่อยเด้อยืมเงินซื้อผักหวานหน่อยเด้อ
นะครับ
นี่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 
ซีมซีมพี่น้องซีมร้อยซีมของเพิ่น
เขาฉีดยาเมื่อกี้นี่
ออร์แกนิกพี่น้องออร์แกนิก
นี่นี่นี่เอาหล่นซะเนาะของเขา
หมักม่วง เอาพี่ติ๊กกำลังมาสิรีวิวนะครับหมักม่วงไงสุดยอดหน่วยละโลเพิ่นได้นะ
เอาไปยังไง
แซ่บพี่น้องแซ่บไปเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นต่อดีพี่น้องโซนทางนี้ก็มีอีกนะครับ เป็นคติธรรมคำคมนะครับ ไม่มีนกตัวไหน บินได้ด้วยปีกของนกตัวอื่น คนเราก็เช่นเดียวกัน อย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ เพราะท้ายที่สุดเราก็ต้องหายใจด้วยตัวของเราเองอยู่ดี เห็นบอกพี่น้องได้กำลังใจนะครับนี่
มันอยู่ในบ้านพื้นที่บ้านเขาหน่อย ปลูกเพราะว่า มันหกบาทแล้วลาก เกิด
อันนี้คือท่านก็ปลูกแล้วใช่ไหม
ปลูกแล้วปลูกแบบตั้งนั่นแหละ นั่นแหละปลูกแบบนั่นแหละ
นี่ พี่น้องเห็นอีกแล้ว
เนี่ยเวลาเราอยากให้มัน
พืช พี่เลี้ยงนะครับ พืชพี่เลี้ยงต้นผักหวาน
ยุ่งหลาย
อันนี้
ถ้าเราปล่อยไปสินะมันจะบ่ออกยอด
มียอด
ผักหวานนะครับ
เฮาก็รูดมัน
ก็คือต้นตะกบนั่นเอง นะครับ ต้นตะขบ อันนี้ก็สามารถใช้เป็นพืชพี่เลี้ยงต้นผักหวานได้อีกเช่นกัน
นี่คือปลูกด้วยมัน
นะครับ นี่ อันนี้ก็ต้นไม้พูดได้นะครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึง ครับ
เกตต้น
ก็พี่หน่อยเลยอยู่10 กว่าต้นยังหมด
ของผมมันก็ไปถมไม่ยังดี
เออ
อันนี้ผักอะไรนะ ผักสลัด
นั่นแหละเขาถมเนี่ย
เรดโอ๊ก
เรดโอ๊กนะครับ บ่จักคือกัน จักถืกบ่ถืกเด้อพี่น้องเด้อ ก็เว้าไปสั่นละนะครับ แต่ว่าก็งามนะครับ เพิ่นก็ปลูกไว้ แต่อันนี้น่าจะแก่แล้วนะครับ
นี่ได้ครับเนี่ยปลูกเร็ว
ไป
ใช้เวลาเดือนมาแล้ว
มันจะกรอบ
อ๋อ
เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยสมบูรณ์สุดๆนะ
ใบกรอบ
มองไปแต่ผักหวาน
ใส่ขี้งัวขี้ควายนี่คือสิบ่มีว่าคำว่าเข้มเนาะครับ
ขี้ควายดีสุด ผมที่สุดละขี้ควายสิดีกว่า
ระหว่างขี้งัวขี้หมูขี้ไก่ขี้ควายนี่
ขี้ควาย
ขี้ควายดีกว่า
ไอ้ปุ๋ยเคมีเนี่ยหาเลยนะ
อ๋อ
ปุ๋ยเคมีเนี่ยบ่ได้เลย เนี่ยมาจากเบี้ยน้อยๆ
พี่น้อง ใบมันสิกรอบเพิ่นว่า
ผมตั้งไว้ตั้งไว้ตรงนี้
ฟังเสียง
ของเพื่อนมันมีอันนั้นนะพี่มันมีอัน
เอาเบิ้งนี่
ต้นไม้คุมแล้ว
นี่ผมตั้งไว้ตั้งไว้
ตั้งไว้ตั้งไว้เลย
อ๋อ อันหลักการที่เว้านะบ่ครับ
เนี่ยแกตั้งไว้เห็นไหม ถ้าเฮาขุดหลุมลึกเราปลูกลึกเนี่ยมันจะบ่เป็นแบบนี้นะ มันจะบ่ใหญ่บ่ไปบ่มาเลย
ครับ
อยู่บ้านก็บ่ไปบ่มาค่ะ
เพราะว่า เพราะว่ารากมันส่วนใหญ่รากมันสิอยู่ข้างล่าง แล้วถ้าเฮาฝังลึกเนี่ย มันสิอยู่ลึก
สิลงไปอีก
สิลงไปลึกแล้วก็สารอาหารมันบ่มี
ครับ
พี่หลักการเดียวกันกับ
ตั้งไว้
ผอ. เอาเสียบแล้วก็ให้มันหากินเองนะ
แม่นๆ แบบนั้นแหละ
หอมเลยพี่น้อง
บ้านนี้เบิ่งแล้ว
ใบแก่ก็ยังหอม
ปลาผักหวานนี่
อันนี้เขาอยู่ครับ
โอ้ย นี่มาเบิ่งนี่
ไปเบิ่งป่าผักหวานพี่น้อง
ปลาผักหวานนี่
เว้าคือจังลักเขานี่เนาะ
ฮะ
โอ้ย ผู้น่า ผู้น่า ผู้น่า
มันจังตื่นเต้น
เออ โอ้ย คือจังลักเขาสวน
เฮ้ย มันจังตื่นเต้น มันจังตื่นเต้น
เขียวลืมๆ อยู่ ไปละมั้ง
ตาสะอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่
ไอเดีย
มะขามเทศก็เป็นพี่เลี้ยงได้นะครับ นี่
สุพรรณิกา
สตอเป็นบ่นี่
บ่แม่นไอ้เดี๋ยวออกไปดอกต้นหางนกยูง มีประโยชน์ดอก
นะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงผักหวานคือกันนะครับ
เนี่ยปลาผักหวานนี่
ขอเวลาปีเดียว
โอ้ มะกล้วย
ปลาผักหวาน
ได้
เพราะว่าอยู่หน้า
โอ้เต็มเลยนะครับ
เป็นหยังค่อยปลูกในท่อว่าติอาจจะมีคนถามว่า
แม่นเบิด
แม่นแม่นผมก็สงสัยครับ
ที่ดินหม่องเนี่ยมันที่ดินมันต่ำผักหวานมันบ่ชอบน้ำท่วมขัง ที่ดินตรงเนี้ยถ้าหน้าฝนมาเนี่ยมันอีเหลือเฉอะแฉะ เพราะนั้นถ้าที่ดินผู้ใดมีโคกเป็นโคกอยู่แล้วหน้าฝนมาเนี่ยน้ำบ่ท่วม
ครับ
ปลูกลงดินได้เลย แต่ว่าที่นี่มันลงดินบ่ได้
อยู่หน้าผมดินประมาณนี้แหละดินแบบดินทรายนี่นะ
แต่สังเกตว่า เวลาหน้าฝนน่ะมันอีเหลือเจอแฉะบ่ถ้าอีเหลือเจอแฉะเนี่ยบ่ได้เลย
บ่ครับบ่
อันนั้นก็ลงดินได้
ปล่อยเลย
อันนี้ใช้เวลาโดนบ่ครับนี่
โอ้ยนั่นยังเร็วเลยประมาณบ่ถึงเดือนเออ
โอ้
เวลาปกติ
ตอนไง
ยังคือดีสู้แซ่บแซ่บสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวมาเบิ่งผักหวานสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ดูนี่
เล็กสุดปลูกมันนี่
ไปเงินใดให้ได้กินแกงผักหวานเด้อเฮ้ย
เนี่ยมันจะสีขาวผักหวาน
ครับ
ถ้ามันสมบูรณ์มันจะเป็นสีขาว
อ๋อลำต้นสีขาวเลย
ต้นจะสีขาว
นี่พี่น้อง
ถ้าสีขาวเนี่ยคือสมบูรณ์
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งต้นนี้แต่บางเทื่อมันขึ้นอยู่กับดินคือกันนะปลูกพร้อมกันเนี่ยเบื้องต้นมันเนี่ย บางเทื่อนะ
ครับท่วมหัวเลย
ปลูกใส่ท่อนี่ก็
สูงท่วมหัวเลย
ออกคือกันบ่ครับ
หือ
ปลูกใส่ท่อจังซี่บ่ต้องเอาถุงออก
อันนี้เอาออกอยู่ที่แรกเนี่ยที่แรกบ่รู้ขันบ่รู้วิธีมันแรกๆก็ปลูกแบบทั่วๆไปนั่นแหละเนี่ยผักหวานเฮาอีกจักหน่อยก็ต้องตัดมันแล้วตัดใหญ่มันสูงมันเก็บยาก
แม่น
แล้ววิธีเก็บผักหวานนะเก็บผักหวานสมุนแตกยอดมาเนี่ยเฮาจะไปเด็ดจังซี่แต่เด็ดจังซี่เนี่ยมันบ่แสบ
รูดเลยครับจังไดครับ
เฮานี่เฮาหลิภาษาบ้านนั่นคือหลิจังซี่เลยหลิ
ลิงาเลย
หลิงางจังซี่เลย
รีตามเลย
แล้วมันจะเป็นตุ่มขึ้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 นมันสินั่น
ครับ
สิแตกออกอีกบ่
ยิ่งลิยิ่งแตก
ใช่
เหมือนกับว่า
ต้องหลิหลิเลย
เฮาน่ะเป็นคน
รีบเฮาไปถือ
บ่เคยมีนะ
เออเนี่ยมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่ม
เต็ก
ไอ้เนี่ยมันเก็บบ่ทันจริงๆอ่ะตอนนั้นมันเหลืองอลามเลย
อ๋อ
ยอดเหลือง
ครับ
อันนี้มันปล่อยมันแก่เนี่ยแต่เฮาหลิหลิปุ๊บมันจะเป็นตุ่มเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้น
ครับไข่แห้งที่ออกหลาย
ต้องออกตามตุ่ม
ของผม
ครับ
ผมมีต้นหนึ่งมันกำลังสี
เอาพี่น้องแบตสิเบิดนะครับ
ออกเลยบ่
เดี๋ยว
อืม เบิ่งเนี่ยนะ
ฝากติดตามได้นะครับ ในช่องจ่าหลอยคนมักเลาะ Channel นะครับก็พักไว้สักนี้สักวันนะครับ เดี๋ยวมีรายการอิหยังดีๆนะครับ มาเลาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ่าหลอยด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย